ก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารของ แอป Free Bitcoin Cash นะครับผมว่าตอนนี้ผมได้เหรียญครบแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับนะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผมเดี๋ยว วันอังคารก็คือพรุ่งนี้นะครับผมก็ เขาจะทำการถอน Bitcoin Satoshi มาให้ในกระเป๋าของผมนะก็ กระเป๋าของผมก็จะเป็นของ Bitkub นะครับผมถ้าใครมีกระเป๋าอื่นก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าผมมีเหรียญBitcoin Cash Satoshi เท่าไหร่แล้วนะครับผมก็จำนวนที่เขาทำการถอนให้เราขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 นะครับผมนะ แล้วก็วันเขาจะถอนออกมาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผมเราไม่จำเป็นต้องมากดถอนเอง ไม่จำเป็นต้องมากดถอนเองนะครับผม เขาจะถอนให้เราโดยอัตโนมัติทุกๆวันอังคารนะครับผมนะเฉพาะวันอังคารวันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็วันนี้เป็นวันจันทร์แล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะทำการถอนมาให้เรานะครับผมเนาะเดี๋ยวถ้าเขาถอนมาให้เรา จ่ายจริงไม่จ่ายจริงยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาอัดคลิปแล้วก็ลงคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคนะครับผมนะฮะการทำงานอะไรพวกนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถมากดลิงก์จากใต้คลิปแล้วก็มาทำได้เลยนะครับผมถ้าถอนเข้านะครับโอเคนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมด ผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมด 11,000 นะครับผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมด 11,521 ซาโตชินะครับผมนะ ก็สามารถถอนได้แล้วนะครับผมก็คือเป็นวันอังคารที่เขาจะถอนมาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผมนะตอนนี้ผมก็มาเก็บของเหรียญซาโตชินะครับผมนะผมก็จะมาเล่นทุกๆ1ชั่วโมงก็จะมาเล่นประมาณแค่นี้แหละนะครับผมโอเคเราไปในของการตั้งค่ากันเลยนะครับผมนะ พอเราเข้ามาในของการตั้งค่าแล้วใช่ไหมครับผมนะเขาบอกว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 ซาโตชินะครับผมนะซึ่งตอนนี้ผมมีครบแล้วนะครับผมก็คือผมมีครบ 10,000 ซาโตชิแล้วนะครับผมเขาจะทำการถอนมาให้ผมโดยอัตโนมัตินะครับผมเป็นวันอังคารก็คือเป็นวันที่2นะครับเขาจะเขียนไว้นี่เลยเป็นวันอังคารเป็นวันที่2นะครับผมเขาจะถอนมาให้ผมโดยอัตโนมัติเลย แล้วก็กระเป๋าที่ผมใช้ก็เป็นกระเป๋าของ Bitkub นะครับผมนะถ้าเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดต พร้อมกันเลยนะครับผม นะ ก็เอาละนะครับผมก็ถึง วันนี้เป็นวันอังคารใช่ไหมครับผมก็เมื่อวานที่ผมได้ทำอัดคลิปไปก็เป็นวันของวันจันทร์นะครับผมแต่ว่าวันนี้เป็นวันอังคารนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูยอดเงินที่ผมได้ทำการถอนนะครับผมก็คือเป็นซาโตชินะครับผมหรือก็คือเป็น Bitcoin Cash นะครับผมนะโอเคเราก็มาในของการตั้งค่าเลยนะครับผมนะการตั้งค่าเลยนะครับผมก็ให้เรามานะครับผม มาตรงที่ตั้งค่าของแอป Free Bitcoin Cash นะครับผมนะโอเค ถ้าเรามาแล้วนะครับผมนะก็มันจะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นของเมื่อกี้ที่ เขาได้ทำการโอนเหรียญ Bitcoin Cash ฟรีมาให้เรานะครับผมก็คือเป็นซาโตชินะครับผมจำนวน 12,669 ซาโตชินะครับผมนะ ส่วนประวัติในการถอนก็ให้เรากดมาตรงนี้นะครับผมนะตรงช่องนี้นะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผม ให้เรากดเข้ามาดูนะครับผม พอเรากดเข้ามาแล้วก็จะมียอดที่เราได้ทำการถอนนะครับผมก็คือรายละเอียดในการถอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในอีเมลกันนะครับผมว่ามันตรงกับจำนวนแล้วก็ไปดูในกระเป๋าของ Bitkub ของผมนะครับถ้าใครใช้กระเป๋าอื่นก็ไปดูในกระเป๋าของตัวเองนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะไปดูในอีเมลแล้วก็ไปดูในกระเป๋าของ Bitkub นะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาในของ อีเมลของผมนะครับผมเขาก็จะขึ้นมานะครับผมว่า bitkub.com นะครับผมก็คือ มียอดเหรียญBCH นะครับผมหรือก็คือ Bitcoin Cap นะครับผมนะฮะเข้ามาจำนวนที่ 12,669 ซาโตชินะครับผม ตรงกับเมื่อกี้ไหมตรงนะครับผมก็ตรงเมื่อกี้ก็คือ จำนวนอยู่ที่ 12,669 ซาโตชินะครับผมก็ถือว่าตรงนะครับผมข้อความเข้ามาตรงที่ Bitkub นะเขาจะส่งมาอีเมลมาให้เราเลยว่ามียอดเหรียญเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน Bitkub กันเลยนะครับผมฮะ โอเคนะครับผมเราก็มาในของ Bitkub ในกระเป๋าที่ผมใช้นะครับถ้าใครใช้กระเป๋าอื่นก็ไปดูได้เช่น Satangpo แล้วก็ <laughs> Zap.com แล้วก็กระเป๋าอื่นๆนะครับผมว่าซึ่งมันตอนนี้ของ ที่ไทยก็มีสักประมาณ5กระเป๋าหรือ6กระเป๋าแล้วนะครับผมก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับว่าเรา ชอบกระเป๋าไหนก็ใช้กระเป๋านั้นเลยนะครับผมนะ โอเคแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็เหรียญก็คือที่ผมได้บอกไว้เมื่อกี้เลยก็คือจำนวนอยู่ที่ 12,669 BCH นะครับผมแล้วก็คือ Bitcoin Cash นะครับผมก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับมูลค่าก็อยู่ที่1บาท95 สตางค์นะถือว่าได้น้อยไหมก็ได้น้อยนะครับผมแต่ว่ามันได้ฟรีนะครับผมนะแต่ว่า รอให้มัน สะสมพอให้เราสะสมได้เหรียญเยอะๆใช่ไหมครับผมแล้ว พอราคาเหรียญมันขึ้นใช่ไหม เราก็ เก็บได้เหรียญเยอะราคามันขึ้นราคามันแพงนะครับผมนะภายใน 4-5 ปีข้างหน้านะครับผมแล้วราคามันแพงขึ้นมาเราก็ขาย มูลค่ามันก็จะเยอะกว่านี้อย่างเช่น เหรียญบิตคอยน์นะครับผมก็มีมูลค่าตั้ง1บิตคอยน์ก็มีมูลค่าอยู่ที่ 1,500,000 บาทแล้วนะครับผมหลังจากที่ราคามันตกไปมันก็ขึ้นมาแล้วเนาะโอเคนะครับผมนะก็รอราคามันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้เงินไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งมาหาฟรีก็ให้เรากดมารับฟรีไปเรื่อยๆนะครับผมนะ โอเคนะครับผมว่าวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนวิธีในการทำงานก็ให้เราไปทำงานได้เลย ส่วนมากก็จะทำอยู่แค่2หมวดนี้นะครับผมว่า2เมนูนี้เมนูที่1แล้วก็เมนูที่2นี้นะครับผมสามารถที่ทำง่ายๆแล้วก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับผมประมาณ3หรือ 4-5 นาทีแค่นี้แหละนะครับผมนะโอเคก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเรื่องในการถอนเงินจาก แอป Free Bitcoin Cash ก็เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าใครถอนไม่เข้ายังไงก็รอสักครู่ก่อนละกันนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะติดต่อทางเอมี่เขายังไงนะก็จะรอหน่อยละกันอาจจะมาเข้าหน่อยแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะครับผมนะ โอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ